ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับผมนะขอบคุณพี่ยอดนะครับ ทำไมน้ำตาไหลง่ายจังพี่ยอดคนนี้ ไม่อยากจะซ้อนน้ำตา ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนที่รักพวกเรา รักทุกคนเหมือนกันขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากเลยครับ อย่างที่บอกว่าว่าพวกเรา ใช้ชีวิตทั้งชีวิตช่วงนั้นที่ที่ได้ เดินทางไปนะครับ มันมีอะไรที่เราได้รู้สึกและสัมผัสมันได้จริงๆแล้ววันนี้เราก็อยากจะแค่มาบอกทุกคนว่า ชีวิตของพวกเราเป็นยังไงที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ คุณอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างในในในสิ่งที่เราได้เจอได้พบนะครับแล้วก็ ลองดูครับว่าพวกเราจะอยู่กับมันได้ยังไงแล้ว คุณจะได้แรงบันดาลใจอะไรบ้างบางอย่างที่พวกเราได้ต่อสู้กันมาแม้กระทั่ง ความเริ่มต้นของเราจริงๆนะครับ จริงๆไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าตอนเราไม่ได้คือมาถึงจุดนี้ผมพี่กับแดนก็ มองหน้ากันแล้วก็ เหมือนในอย่างที่หนังมันพูดนะครับว่า แล้วพรุ่งนี้เราคงจะรู้กันนะครับ เราไม่รู้จริงๆครับขอบคุณมากครับ